จะไปนี่เนี่ยไม่ใช่นิ่ง นี่รถติดยาวเราไฟแดงนะครับนี่ มาจากสเต็งนะครับมาจากสเต็งถนนสายสเต็งนะครับนี่ รอไฟแดงนะครับไฟเขียวแล้วนี่ มาจากสเต็งนะครับ เลี้ยวขวาเลี้ยวขวา นี่ตรงนี้ไปรามันนะครับเลี้ยวขวานะครับนี่เลี้ยวขวามาปุ๊บ มาเรื่อยๆนะครับมาจากสี่แยก ไฟแดงมาอยู่บางกอกนะครับตรงมานะครับนี่ ตรงมาก็อันนี้โค้งนะครับนี่ประมาณนี้โค้งนะครับข้างหน้านี่มีโค้งนะครับ โค้งซ้ายนี่ หน่อยๆนะครับนี่ แล้วก็แมวจากโค้งนี้ก็ประมาณไม่ไกลนะครับนี่แป๊บหนึ่งชิดซ้ายนะครับชิดซ้ายนะครับนี่ ซ้ายก็มาเจอร้านมะตะบะแล้วนะครับนี่ ประมาณนี้นะครับหน้าร้านนะครับฝากไว้ด้วยนะครับ